สวัสดีครับสำนวน N5 ที่จะเรียนวันนี้นะครับเป็นสำนวนแสดงการเปรียบเทียบนะครับเป็นเรื่องที่ยากนิดหนึ่งแต่ว่าเนื่องจากใช้ในชีวิตประจำวันนะครับบ่อยมากด้วยและออกข้อสอบบ่อยมากด้วยต้องจำให้ได้ต้องใช้ได้นะครับที่ผ่านมานะครับประโยคคุณศัพท์คือแบบนี้เนาะยกอะไรสักอย่างมาเป็นหัวเรื่อง topic แล้วก็บอกลักษณะเนาะยกราเมนมาเป็นหัวเรื่อง topic แล้วก็ราเมนนะครับมีลักษณะแบบไหนก็แพงราเมนは高いですหรือราเมงが高いですก็ได้คำช่วยหัวเรื่อง topic มีสองอันเนาะはกับがはมักจะเน้นภาคแสดงがมักจะเน้นหัวเรื่อง topic มากกว่าแต่ว่าไม่ซีเรียสขนาดนั้น topic ว่าข้อมูลですหรือว่านามがคุณศัพท์เนาะมันใช้ได้ทั้งสองครับความหมายต่างกันนิดหนึ่งเฉยๆครับแต่สำนวนแสดงการเปรียบเทียบที่จะเรียนวันนี้นะครับเป็นแบบนี้ราเมนの方が高いですหมายความว่าราเมนนะครับแพงมากกว่าอีกอันหนึ่งอะไรเนี้ยสำนวนนี้นะครับใช้บ่อยมากๆนะครับไอ้ตัวนี้นะครับราเมน600เยนแล้วก็เกงกะรีนะครับ500เยนก็เวลาเปรียบเทียบสองอันนี้นะครับอันนี้แพงกว่าไม่ได้หมายความว่าราเมนน่ะแพงราเมนอาจจะถูกก็ได้แต่เมื่อเทียบกับเกงกะรีนะครับก็แพงกว่าอะไรเนี่ยเข้าใจไหมครับเช่นร้านกาแฟของประเทศไทยนะครับชานมไข่มุกกับกาแฟนะครับอันไหนแพงกว่ากันก็ไม่ได้หมายความว่าชานมไข่มุกนะครับแพงใช่ไหมอาจจะถูกก็ได้แต่เมื่อเทียบกับกาแฟนะครับก็แพงกว่าอะไรประมาณนี้ให้อันนี้คือสำนวนแสดงการเปรียบเทียบครับไอเวลาอยากจะบอกว่าอะไรสักอย่างมากกว่านะครับภาษาญี่ปุ่นใส่の方が高いですพูดแบบนี้ราเมนの方がนะครับก็หัวเรื่อง topic がแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าใส่โนแล้วก็โฮนะครับโฮเหมือนทานเนี่ยแล้วก็โนเป็นคำช่วยเฉยๆแต่ตัวนี้นะคะอย่าเพิ่งคิดขนาดนั้นก็ได้นะครับไป N4 N3 ค่อยรู้ว่าทำไมพูดว่าอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ตัวนี้อะไรสักอย่างの方がคำคุณศัพท์ですเป็นแบบนี้ครับราเมนแพงกว่าก็ราเมนの方が高いですภาษาญี่ปุ่นยากกว่าก็ภาษาญี่ปุ่นの方がยากですพูดแบบนี้ส้มตำอร่อยกว่าก็ส้มตำの方がอร่อยの方がนะครับมาแปลว่ามากกว่าครับแต่ผมแนะนำว่าไม่จำอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวจะอธิบายทีหลังนะครับให้เช่นสถานการณ์แบบนี้ให้ชินจังกับโคนันนะครับมาคนไหนสูงกว่ากันวิธีถามนะคะเดี๋ยวจะอธิบายในคลิปต่อไปแต่วันนี้นะคะวิธีตอบก่อนครับก็ชินจังกับโคนันคนไหนสูงกว่ากันไม่ได้หมายความว่าชินจังสูงโคนันสูงใช่ไหมครับก็เตี้ยตันสอนแต่ว่าเมื่อเปรียบเทียบสองคนนี้นะครับคนไหนสูงกว่ากันเฉยๆครับดังนั้นเรียกว่าสำนวนแสดงการเปรียบเทียบนะครับ皆さんรู้ไหมครับคนไหนสูงกว่ากันเฉลยคือชินจังนะครับ106เซนติเมตรและโคนันนะครับ102เซนติเมตรนะครับก็เตี้ยทั้งสองเตี้ยทั้งสองแต่เมื่อเปรียบเทียบสองคนนี้นะครับชินจังสูงกว่าใช่ไหมครับชินจังสูงกว่าภาษาญี่ปุ่นพูดว่ายังไงครับ ชินจังの方が高いですใช่ไหมครับแต่ว่า高いนะครับเนื่องจากมีความหมายว่าแพงกับสูงด้วยนะครับชินจังสูงกว่าหรือว่าชินจังแพงกว่านะครับไม่รู้ดังนั้นภาษาญี่ปุ่นตัวสูงนะครับพูดว่ายังไงครับ背が高いですよね。背が高い、背が高いนะครับตัวสูงนะครับ背が高いนะครับはい、しんちゃんの方が背が高いです。しんちゃんの方が背が高いです。แล้วประโยคนี้นะครับชินจังの方が背が高いです。ชินจังสูงกว่าใช่ไหมสูงกว่าใคร ถ้าอยากจะบอกว่ากว่าใครก็จะพูดว่ายังไงดีก็กว่าโคนันเนาะชินจังสูงกว่าโคนันเนี่ยภาษาไทยพูดว่าอย่างนี้ แล้วกว่าโคนันภาษาญี่ปุ่นพูดว่ายังไงก็ใช้คำช่วยよりครับよりแปลว่ากว่าเป็นอย่างนี้はいโคนันよりしんちゃんの方が背が高いです。โคนันよりしんちゃんの方が背が高いです。ตอนนี้นะคะชินจังสูงกว่า กว่าใครก็กว่าโคนันนะครับโคนันよりนะครับภูเขาไฟฟูจิสูงกว่าดอยอินทนนท์ใช่ไหมแสดงว่าดอยอินทนนท์よりですよね。กว่าดอยอินทนนท์นะคะดอยอินทนนท์より富士山の方が高いです。เช่นภาษาญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษนะครับภาษาญี่ปุ่นยากกว่าภาษาอังกฤษใช่ไหมครับก็ภาษาญี่ปุ่นยากกว่าภาษาอังกฤษยากกว่าภาษาอังกฤษ英語よりอังกฤษより日本語の方が難しいですพูดแบบนี้いいですかโคนันよりしんちゃんの方が背が高いですนะครับแสดงว่าよりแปลว่ากว่านะคะよりแปลว่ากว่าคำช่วยเนาะเช่นตัวนี้ราเมนの方が高いですก็ราเมนแพงกว่าใช่ไหมครับแต่ว่าผู้ฟังนะคะไม่รู้ว่าแพงกว่าอะไรอ่ะก็กว่าแกงกะหรี่กว่าคาเรไรซ์นี้นะครับก็ใช้คำช่วยอะไรครับคำช่วยよりใช่ไหมครับよりแปลว่ากว่าใช่ไหมครับพูดว่าคาเรไรซ์よりนะครับราเมนの方が高いですราเมนนะครับแพงกว่าแกงกะหรี่พูดแบบนี้ครับแสดงว่าよりแปลว่ากว่าใช่ไหมครับเอาแต่เมื่อกี้ครูบอกว่าの方がนะครับแปลว่ามากกว่าไม่ใช่หรอよりแปลว่ากว่าの方がแปลว่ามากกว่าหรอใช่ไหมดังนั้นนักเรียนนะครับมักจะสับสนในข้อสอบ Alevel หรือว่า N5 N4 นะครับเราก็ต้องสรุปไว้ดีๆครับให้見てください。ส้มตำより高いですครับส้มตำの方が高いです。เมื่อกี้よりแปลว่ากว่าの方がแปลว่ามากกว่าใช่ไหมแล้วอันไหนเป็นส้มตำแพงกว่าอันไหนคือแพงกว่าส้มตำต้องแปลได้อย่างถูกต้องถ้าจะใช้บ่อยนะครับจำได้แต่ว่าคนที่ไม่มีโอกาสที่จะพูดภาษาญี่ปุ่นหรือว่าไม่พยายามที่จะพูดภาษาญี่ปุ่นเป็นประจำเนาะก็ต้องแปลได้อย่างถูกต้องนะครับที่สำคัญนะครับผมแนะนำว่าโนโฮกะนี้นะครับไม่อยากให้นักเรียนนะครับแปลว่ามากกว่าครับคืออันนี้นะครับแค่คำช่วยหัวเรื่อง topic がเฉยๆแล้วก็โนโฮนะครับถ้าใส่โนโฮกับหัวเรื่องนะครับก็ มีความหมายว่าเปรียบเทียบเฉยๆตอนนี้がเป็นหัวเรื่อง topic ใช่ไหมครับแสดงว่าหัวเรื่อง topic เป็นส้มตำส้มตำนะครับแพงค่ะและのほうแสดงว่ากว่าอะไรสักอย่างเมื่อเทียบกับอะไรสักอย่างน่ะส้มตำแพงประมาณนี้แต่ว่าส่วนよりนี้นะครับเป็นคำช่วยใช่ไหมภาษาญี่ปุ่นนะครับปกติแปลจากข้างหลังมาเรื่อยๆถ้ามีหัวเรื่องก็แปลหัวเรื่องก่อนแต่ว่านอกจากนั้นนะครับแปลจากข้างหลังมาเรื่อยๆใช่ไหมครับดังนั้นอันนี้นะครับเป็นคำช่วยเฉยๆแสดงว่าแพงกว่าส้มตำ ครับสรุปคำแปลส้มตำより辛いですคือแพงกว่าส้มตำแพงกว่าส้มตำใช่ไหมครับส่วนのほうนี้นะคะのほうคือแค่สัญลักษณ์ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับอีกอันหนึ่งนะครับส้มตำน่ะแพงหมายความว่าส้มตำแพงกว่านะครับเข้าใจไหมครับถ้ารู้วิธีจำนี้นะครับถึงแม้ว่าเป็นคนที่ไม่ได้ใช้ภาษาญี่ปุ่นเป็นประจำนะครับก็ไม่สับสนตอนที่สอบนักเรียนของผมก็เนื่องจากผมพูดภาษาไทยได้เนาะนักเรียนของผมไม่พยายามที่จะพูดภาษาญี่ปุ่นเลยดังนั้นจะไม่ได้สักทีแต่ว่าเนื่องจากรู้เทคนิคนี้นะครับก็อันนี้เป็นคำช่วยกันแล้วก็อันนี้คือแค่สัญลักษณ์เปรียบเทียบเฉยๆก็ส้มตำแพงเมื่อเทียบกับอีกอันหนึ่งอะไรอย่างเนี้ยดังนั้นไม่ผิดครับดูแต่คำแปลเท่านั้นนะคะよりก็กว่าのほうがก็กว่าเหมือนกันนะครับภาษาไทยนะครับไม่มีคำแปลที่ตรงๆนะครับแต่ผมแนะนำคือのほうがนี้นะครับก็เมื่อเทียบกับอีกอันหนึ่งนะครับส้มตำแพงいいですかอันนี้นะครับ N5 ออกบ่อยๆนะครับโดยเฉพาะ part 2คำถามที่3นะครับไวยากรณ์ในบทเนี่ยคือมีทั้งよりและก็のほうがนะครับเราก็ต้องลองใส่แล้วก็แปลดูแต่ว่าのほうがนี้นะครับมันแค่สัญลักษณ์เฉยๆมองเป็นหัวเรื่องนะครับหัวเรื่องดีกว่าแล้วก็เมื่อเทียบกับอีกอันหนึ่งประมาณนี้ครับจะได้ไม่ผิดครับแต่ว่าที่ดีที่สุดคือ皆さんใช้ประจำนะครับเพราะว่ามากกว่าอันนี้อร่อยมากกว่าอันนี้แพงกว่าอุ้ยอันนี้น่ารักกว่าเราใช้บ่อยอยู่ใช่ไหมครับดังนั้นใช้ประจำน่าจะดีที่สุดนะครับภาษาญี่ปุ่นยากกว่าคือ日本語の方が難しいですส้มตำอร่อยกว่าส้มตำの方が美味しいですพูดแบบนี้นะครับใช้บ่อยๆน่าจะดีกว่าง่ายกว่าครับมันอันนี้นะมันน่าสับสนมากๆครับよりเป็นคำช่วยเนาะแค่เพิ่มเติมข้อมูลเพิ่มเติมเฉยๆนะครับที่สำคัญคืออันนี้ ให้ในคลิปต่อไปนะครับเราก็จะเรียนวิธีถามเนาะเมื่อกี้อยากจะถามว่าชินจังกับโคนันนะครับมันคนไหนสูงกว่ากันเนี่ยภาษาญี่ปุ่นพูดว่าอย่างไรก็ถ้ารู้ไวยากรณ์ที่เรียนคลิปนี้นะครับก็คำถามก็ไม่น่าสับสนแต่ว่าเนื่องจากภาษาญี่ปุ่นนะครับมันแปลกนิดนึงดังนั้นคลิปต่อไปก็ต้องดูนะครับจะได้เข้าใจจริงๆครับแต่คลิปนี้สำคัญกว่าครับคลิปต่อไปก็ใช้แต่ว่าไม่ค่อยออกข้อสอบ ออกก็ออกนะครับแต่ว่า ค่ะประมาณนี้ วันนี้นะครับได้เรียนสำนวนเปรียบเทียบเนาะのほうがและก็よりนะครับのほうがสำคัญมากกว่าครับมากกว่าよりนะครับはいじゃあ終わりますสวัสดีครับさようなら。